ของ ที่ว่าบ้านห้วยแย่ที่ว่าเออที่ว่าไป เฮ็ดหยังว่าเฮ็ดผงใส่กล่อง บ่เห็นเพิ่นว่าใดเนาะ
อันใด
ที่ว่า เฮ็ดหอสูงๆนะ
ที่ว่าไปจอยชุมชนนะนั่นแหละ
ตกไปน้ำอยู่เหรอวะ
ผมไปจอกับเจ้าเด้แล้วผมก็ไปลงกับไปเอิญ
คึมๆครับ พี่อย่าเพิ่งปิดนะพี่ อย่าเพิ่งปิดครับย่างย่างย่างเปิดก่อน มาดูน้ำชมคึมๆกันก่อน คึมคึม คึมมากเลยครับไม่มีแสงแดด
มันไหลบ่แห้งคือว่าแรงดันมัน แรงดันมันแห้ง
ไม่มีแสงแดด น้ำขึ้นสบายครับ แสงแดดไม่มีเลย
โรงงาน นี่นะงาน เดี๋ยวไปขูดออกให้นั่นน่ะ
ตั้งองศาแผง
เอาจก
ปั๊มหอยโข่ง
บอกว่าขูดออก
โซล่าเซลล์
เอาไปนะ
องศาแผงได้ครับ เพื่อจะสูบน้ำจากบ่อน้ำบาดาล บ่อ โน่นครับที่มองเห็น แล้วก็สูบ จาก ปั๊มหอยโข่งสูบจากสระครับ วิวสวยมากครับ
ของให้เนาะ ไม่ได้สิ แจ้งหาปลาไม่ดิ
ได้ยังไม่ละ
ยำไม่ก็ยำไม่
ผมเชื่อเจ้าแล้ว มัน
ดู พอยังไงน่ะ
พอแล้ว อันนั้นลองซอเอาแท่งเก่ามาใส่แค่เดียวเลยเหรอ
เออ
ช่างก๊อฟ ช่างปืด ช่าง
พูด
เอิญ <laughs> นึกนานหน่อย ขาประจำ
เอาไงมั่งนี่ดิ
เราบอกซื้อมือมันน่ะซื้อเก่าน่ะ
นี่ดิ
ติดตั้งตู้ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยซื้อเพิ่มเนี่ยพอกหมุนนั่นละซื้อเก่าน่ะ แล้วงอท่อลงไปไม่ใช่ เกี่ยวกัน
ยาได้ลูกหมูก็มาอยู่นะกูตัดมึงออกนะมึงแก่นนะ
<laughs>
ยานะ
งานมีลูกโม ไล่ตายสิครับ
เริ่มกรอกน้ำ พุ่งกระฉูดครับ ลองปั๊มครับ โอ้ น้ำแรงมหาศาล เดินสายไฟครับ ไปหาแผงโซลาร์เซลล์